ถูกแกล้งมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ จากผู้คุมท่านหนึ่งค่ะ ที่ผ่านมาเราก็นิ่งมาตลอด แต่ว่ามามีเรื่องถูกทำร้ายร่างกายเนี่ย วันที่ 8 มกราคม หนูเข้าไปวันที่ 10 มกราเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง เขาก็บอกว่าเขาไม่ถือสาช่างมันเลยนะคะโหสิกรรมไม่ปล่อยไปอะไรเงี้ย แต่ว่า พอ มีการทนายเข้าไปตีเยี่ยมวันจันทร์ เขาได้แจ้งกับทางทนายว่าตอนนี้เขาถูกขังซอยเหมือนเอาไปแยกขังอะไรเงี้ยค่ะ จากผู้คุมท่านนั้นที่กล่าวหาว่าเขามีความผิดอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าการไปแยกขังนี่คือเขาไม่ได้สมัครใจไป
ไม่ได้สมัครใจไปค่ะ เป็นการลงโทษ
การลงโทษที่ผ่านมาที่เขาเล่าให้ฟังนี่มันรุนแรง นะคะ
การลงโทษที่ไม่มีความผิดยังไงก็รุนแรงค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรอะไรเงี้ย
เขาโดนอะไรบ้างคะเขาได้เล่าให้ฟังไหมคะ
ยกตัวอย่าง
โดนต่อยค่ะ
ต่อยตรงไหนยังไงเขาบอกไหมพี่
ต่อยที่ท้องค่ะ
คนที่ต่อยเป็นใคร
ผู้คุมค่ะ
เป็นผู้คนเดียวเลย
ตามชื่อที่เราแจ้งเลย
คนเดียวค่ะ แล้วก็ทราบมาว่ามีผู้คุมท่านนี้ทำแบบนี้กับนักโทษหลายคน ก็คือใครที่ไปมีปัญหากับ นักโทษของเขาที่ สูบยาเส้นอะไรเงี้ยค่ะ เริ่มต้นที่ถูกแกล้งเนี่ย ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเรื่องอะไรค่ะ พี่โจ้ อยู่ในแดน สักพักหนึ่งข้างห้องเนี่ยเขาสูบยาเส้น พี่โจ้เขาก็เลยไปขอร้องดีๆ โดยที่มีผู้คุมที่ดูแลตอนนั้นน่ะเป็นพยานอยู่ด้วยว่ารบกวนไปสูบบุหรี่ที่อื่นได้ไหมเพราะว่ามันเหม็นเข้ามาในห้องเขามีควัน หลังจากนั้นเขาก็ถูกนักโทษกลุ่มนี้แล้วก็ผู้คุมท่านนี้รังแกมาตลอดค่ะ
ในช่วงประมาณสักกี่เดือนได้นะที่โดน
ปลาย เริ่มรังแกตั้งแต่ปลายปีที่แล้วค่ะ
เขาเริ่มรังแกยังไงบ้างคะการใช้คำพูดหรือทำร้ายเลยหรือ
มีการเรียกเข้าไปว่ากล่าวพูดจารุนแรงดูถูกเหยียดหยาม
รื้อของ
ขู่ทำร้ายร่างกาย แล้วก็ พี่โจ้เนี่ยเขาเจ็บตาเนื่องจากมีการตีแบตแล้วก็ ตามีบาดแผลหมอสั่งให้ต้องใส่แว่นตาดำตลอด เพื่อไม่ให้ตาบอดอะไรเงี้ยค่ะ ผู้คุมท่านนี้ก็ จะยึด ทั้งที่มีใบหมอเลยค่ะ
ขออนุญาตถูกต้องอะค่ะ
เอกสาร ใช่ค่ะ
ถ้าเขาไม่ใส่แว่นตาเขาจะบอดหรือม่านตาเขาขยาย
แล้วเห็นว่าเราก็ร้องเรียนเข้าไป
ทางนะทนาย
เข้าไปแล้ว
ร้องเรียนเข้าไปตั้งแต่ผู้บัญชาการท่านเดิม เอกสารส่งไป4 ครั้ง ผู้บัญชาการท่านเดิม2 ครั้ง ไปตามเอกสารที่ห้องธุรการ มีการลงรับแต่เอกสารหาย ก็ส่งไปใหม่ ผู้บัญชาการท่านใหม่ ก็ส่งไปอีกครั้ง
หมายถึงเรามาว่ามันไม่ได้มีการตรวจสอบเลยร้องเรียนไปหลายครั้งก็ไม่ได้รับผล
หนูไปลอง
อะไรกลับมา
การสอบ
ที่อื่นด้วย
เลย
เลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็มีทั้ง ยื่นคำร้องทั้งทางเรือนจำคลองเปรมเอง แล้วก็
กรมราชทัณฑ์ค่ะปปชค่ะ
ค่ะ
ยื่นหมดเลย
สิทธิมนุษยชน
ค่ะ ผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ
อัยการสูงสุดก็ยื่นค่ะ
นอกจากผู้คุมท่านนี้แล้วเนี่ยตัวนักโทษหรือคนอื่นเข้ามาร่วมทำร้ายอะไรด้วยไหมคะ
ก็มีการขู่พูดจาขู่ดูถูกรังแกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเดินก็จะแบบพยายามมาแบบ เหมือนแกล้งเดินเบียดให้มันชนหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่เขาก็จะพยายามหลบคือเขาไม่ได้อยากมีเรื่องอะค่ะ
หมายถึงคือคนคนเดียวเลยตามเอกสารเลยนะคะนักโทษหรือว่ามีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
เท่าที่ทราบ เท่าที่จำได้ประมาณนี้ค่ะ
มีที่บอกว่ามีอาการวิตกกังวลมีจริงไหมครับ
คือจริงๆที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะเขาก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำก็น้อมรับสิ่งที่ทำลงไปด้วยความเสียใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ผ่านมาก็สวดมนต์ทำบุญตลอดก็จะมีใช่ค่ะก็คือนิ่งไม่ได้มีอะไรนะคะมีพอมาโดนแกล้งเนี่ยเขาก็จะรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยนะคะอย่าว่าแต่ตัวเขาเลยครอบครัวก็รู้สึก
นั่งสมาธิใช่
เพราะว่าเราพยายามทำอะไรเราก็ทำไม่ได้พยายามขอความช่วยเหลือทั้งทางผู้บัญชาการเองแล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยนะคะ
จุดไหนที่ทำให้ครอบครัวรู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะ
สาเหตุ
ก็เราถูกรังแกถูกทำร้ายร่างกายไปร้องเรียนกับทางเรือนจำเองก็ไม่ได้มีความคืบหน้าทางตำรวจจะเข้าไปสอบปากคำในเรื่องการทำร้ายร่างกายทั้งที่มีผลชันสูตร ทางผู้บัญชาการก็ไม่ได้อนุญาตให้เข้าไปนะคะซึ่งปกติแล้วอะ เราก็มีทำมาหลายคดีอะไรอย่างเงี้ย มีตำรวจเข้าไปสอบเรื่อยๆอยู่แล้วไม่เคยถูก
ปฏิเสธห้ามเข้า
ห้ามไม่ให้เข้ามีอันนี้ครั้งแรกที่ถูกผู้คุมในนั้นทำร้ายร่างกายเราก็เลยถูกปฏิเสธเลย
การเข้าไปเยี่ยมเมื่อวานล่าสุดนะครับสภาพร่างกายของ คุณโจ้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะว่าแย่กว่าเดิมไหมหรือว่า ใครใครก็เข้าไปเยี่ยม
หนูค่ะหนูเข้าไป สภาพร่างกายคือมันก็ทรุดโทรมอยู่แล้วเพราะว่าการถูก อยู่ในห้องขังซอยอะค่ะมันทำให้เขาไม่ได้รับประทานอาหารที่แบบมันถูกโภชนาการอะไรเงี้ยคือกินข้าวก็ต้องกินข้าวแบบว่าไม่ได้มีเนื้อสัตว์ไม่ได้มีอะไรเลยค่ะแล้วเขาทานเผ็ดไม่ได้ด้วยอย่างเงี้ยเราก็มีการร้องขอเรื่องขอขนมปังขอนมเพื่อให้เขากินได้อิ่มท้องอะไรเงี้ยค่ะก็ตามหลักที่
เมื่อวานที่ไปเขามีอาการยังไงบ้างไหมคะที่จะนำมาสู่การเกิดเหตุ มีสัญญาณอะไรบ่งบอกไหมว่าเขาเครียด
คือเรื่องความเครียดเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เข้าไปอยู่ข้างในนั้นอยู่แล้วว่าแล้วยิ่งเราเห็นถึงความไม่เป็นธรรมต่างๆแล้วเราก็ มัน
เขาบอกว่าจะมีการสอบสวนคือเมื่อวาน
มีค่ะก่อนที่หนูจะออกมาเขาก็เรียกเข้าไปสอบสวนค่ะ
เมื่อวานโทษนะคะเขาได้พูดอะไรคะกับเรา
ไม่มีเลยค่ะก็ไม่
เมื่อ วานมีพี่ลี่เพื่อนเขาอีกคนหนึ่งที่เป็นตำรวจเข้าไปพร้อมกับน้องอะค่ะพี่ลี่ก็บอกหนูว่าพี่โจยังพูดถึงอนาคตอยู่เลย
เออใช่ ก็ อืม
ว่าเดี๋ยวออกไปนะเดี๋ยวจะไปทำอะไรเดี๋ยวจะไปขายอะไรทำธุรกิจอะไรดี
อืม
ยังนั่งนับวันว่าเดี๋ยวอีกกี่ปีเดี๋ยวจะได้ออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีสัญญานะ
อืมใช่ค่ะ แล้วยังพูดกับหนูอยู่เลยว่าเออเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาเคยบ่นไหมคะว่าไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว
คือวินาทีก่อนออกมาเนี่ยเขาก็ยังยืนยันว่าเขาจะสู้ให้ไปคุยกับตำรวจด้วยว่าเขาจะแจ้งความถ้าเกิด ไม่อนุญาตให้ตำรวจเข้าไปเนี่ยเขาจะทำยังไงได้บ้างให้แบบเรื่องมันดำเนินการต่อไปได้อะไรเงี้ยเพื่อเป็นเหมือนยืนยันว่ามันถูกรังแกอะค่ะอะไรเงี้ย
ณวันนี้เราติดใจยังไงไหมคะพอมันเกิดเหตุแบบนี้แล้วก็ทางราชทัณฑ์บอกว่าเขาผูกคอเสียชีวิตขออนุญาต
คือหนูว่าติดใจตรงที่หนูยื่นหนังสือ ไปทางเรือนจำ แล้วตอนที่หนูอยู่ในนั้นเนี่ยก็มีนักโทษที่เขาโดนแบบนี้เหมือนกันแล้วก็เสียชีวิตแบบนี้คือฆ่าตัวตายเหมือนฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยแล้วก็ถูกรังแกถูกตบถูกตีถูก กดดันอะไรต่างๆคือโดนรังแกด้วยผู้คุมคนนี้คนเดียวเนี่ยเยอะมากเท่าที่ทราบเลยนะแค่เฉพาะที่รู้เนี่ยก็5 คนแล้วเลยหนูก็เลยพยายามขอให้ผู้บัญชาการหรือว่าผู้มีอำนาจที่เขาสามารถที่จะช่วยเหลือได้เนี่ยช่วยแบบ ดูไม่ให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อเช้า
หมายถึงว่าเราอะ มองว่าเขาอาจจะโดนบีบจนทำร้ายตัวเองหรือมองว่า อาจจะไม่ได้ทำร้ายตัวเองเลยแต่มีคนอื่นทำให้เกิดการ
คือ
ก็ต้องรอผลชันสูตรอะ
แต่ว่าจากการเบื้องต้นเราได้ดูกล้องวงจรปิดไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ดูแต่เป็นบางส่วนไม่ได้ดูตลอด
ดู
เป็นบางช่วงค่ะ
ติดใจตรงไหนบ้างไหมคะตอนที่เราดู
หนูติดใจตรงที่ ไม่ได้มีคนที่พยายามที่จะไปช่วยเขาหรือว่าพาเขาไปโรงพยาบาลทั้งที่เมื่อคืนนี้มีสายโทรเข้ามาหาหนูนะคะจากทางเรือนจำเองว่า เวลาประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนบอกว่า เกิดเหตุขึ้น ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยหนูก็เลยถามว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนเขาก็บอกว่าอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่กับหมอ หนูก็โอเคขอไปดูได้ไหมคะหรืออะไรเขาก็บอกไม่ได้เป็นกฎก็ให้มาตอนเช้าหนูก็รอมาตอนเช้าเลยนะซึ่งพอไปดูในภาพวงจรปิดจริงๆอะไม่มีการช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นไม่มีการพาออกจากห้องขัง
อยู่อย่างนั้นตั้งแต่เมื่อคืน
หรือแบบ
ที่เดิม
อะไรเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะขัดกับที่เขาพูดแล้วพี่โจเสียชีวิตตั้งแต่
สองทุ่ม
สองทุ่มครึ่งแล้ว
หรืออาจจะก่อนหน้านั้นเพราะว่าเขาไปเช็คตอน สองทุ่มครึ่ง
แสดงว่าณเวลานั้นที่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าพยายามที่จะเข้าไปให้การช่วยเหลือเราไม่เห็นภาพแบบนี้เลย
ไม่เห็นค่ะแล้วก็จะมีเรื่องที่ตำรวจนี่ด้วยปะ
เราได้เอาออกไหมสักประมาณกี่โมงคะที่จะ
ไม่ได้เอาออกค่ะก็ยันหนูได้เข้าไปค่ะ
ยันเช้า
ค่ะ
ไม่เช้าค่ะเที่ยงแล้วค่ะ 11 โมงเที่ยงแล้วค่ะ
อยู่ในนั้นตลอด
อยู่ตรงนั้นค่ะ
อยู่ท่าเดิม
อยู่ตรงนั้นค่ะ อยู่ข้างในนั้นค่ะ
ที่เราได้เห็นอะไรผิดปกติบ้างไหมคะ
เขาบอกมีการใช้
คือตอนที่เข้าไปเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้ให้ญาติเข้าไปเขาให้ดูอยู่ข้างนอกเขาก็เก็บหลักฐานอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็ได้แต่มองอยู่ข้างหน้าห้องว่าเห็นเขามีรอย บ้างแต่หนูก็ไม่ทราบว่ามันเกิดจากอะไรก็ต้องให้หมอเป็นคนแจ้งว่าสรุปแล้วมันเกิดจากอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
รอยตรงไหนบ้างคะ
ตรงนี้
ห้อง
ใช่แล้วก็มีคราบเลือดอยู่ที่พื้นด้วย
เป็นรอยลักษณะแบบยังไง
เป็นแดงๆตัวเป็นกลมๆตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีตรงไหน
เหมือนเอา
ไม่หนูก็ไม่สามารถพูดได้ค่ะ
แต่มีเลือด
มีเลือดที่อยู่ที่พื้นไม่ทราบว่าเลือดเกิดจากอะไร
จำนวนมากเลย
ไม่ได้ถึงกับเยอะมากแต่ก็มีอยู่ค่ะ
ในห้องนะครับมีข้าวของติดหน้าตัวของ โดน
ก็มีผ้า มีผ้า
มันยาวขนาดที่จะทำได้
ผ้าเหมือนผ้าเช็ดตัวธรรมดาค่ะ
ขอไปได้ที่ตัว
ขนาดเขาบอก30เป็นขนาดนั้นไหมคะหรือ
มันยาวอ่ะ
เท่าที่หนูเห็นหนูไม่ได้จับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่ให้จับแต่ว่าลักษณะรูปประพันธ์รูปการของผ้ามันก็คือเหมือนผ้าคุณหนู มันอาจจะบางหน่อย
ถึงแบบขนาดประมาณเล็กๆไหมคะหรือว่า
ไม่ทราบว่าเล็กไหมเพราะว่าเขาพับอยู่แล้วเจ้าหน้าที่ก็เก็บไปเข้าถุง
แสดงว่าในมุมของเราก็คิดว่ามันไม่น่าจะ ทำให้เสียชีวิตได้หรือไม่คะ
ก็ หนูก็ติดใจแล้วหนูก็อยากได้ความจริงว่ามันเกิดจากอะไรการเสียชีวิตของเขา
เมื่อเช้าที่ราชทัณฑ์ให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าเรื่องของการที่มีทะเลาะกันเรื่องแต่มกราคมกับนะผู้คุมเขาบอกว่าเขาตั้งคณะกรรมการสอบไปสอบถามเขาบุคคลนั้นแต่เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำตรงนี้เราสิ้นหวังนะครอบครัวสิ้นหวัง
เกิดเหตุการณ์ขึ้นใช่ไหมคะ วันนั้นเป็นวันที่เข้าไปหาพี่โจพอดีพี่โจบอกว่าเขาถูกแยกขัง มาอยู่คนเดียวในห้องคนเดียว แต่ผู้คุมก็อยู่ที่เดิมพยานคนอื่นๆก็อยู่ในแดนเหมือนเดิมแต่ตัวพี่โจเอง ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าโดนขังแยกขังอยู่คนเดียวในห้อง พี่คิดว่า มันจะยุติธรรมไหมอะคะ
แล้วเรากลัวไหมคะว่าเราจะไม่ได้ความยุติธรรมในเรื่องนี้
มันมาถึงจุดนี้แล้วเนาะพี่ หนูกับน้องก็พยายามทำที่สุด ยื่น ร้องขอตามที่ต่างๆเราทำทุกอย่างที่เราทำได้ก่อนหน้านี้มีเขาอยากให้พวกเราออกสื่อแต่หนูอะ เป็นห่วงเขาเรื่องความปลอดภัย เพราะผู้ใหญ่หลายๆท่านก็บอกว่าข้างในเนี่ยเหมือนเป็นโลกอีกใบนะจูน ทำอะไรต้องคิดหนูก็คิดด้วยความที่หนูรัก หนูเป็นห่วงเขาหนูไม่อยากให้เกิดการสูญเสียนี้ขึ้นหนูก็เลยเลือกที่จะไม่ออกสื่อ แต่วันนี้ เป็นวันที่หนูได้พูดแต่เขาไม่อยู่แหละ
แล้วหลังจากนี้เราจะดำเนินการยังไงกันต่อ เหมือนเรื่องของการสอบวินัยหรืออะไรต่างๆถึงกับทางที่คนคนนี้เราอยากจะให้เขาดำเนินการยังไง
จะเดินเรื่องสุดเลยไหม
จะเดินเรื่องให้ถึงที่สุดเลยไหม
หรืออยากฝากอะไรถึงกระทรวงยุติธรรมไหมคะในการที่จะตรวจสอบเรื่อง
ก็เมื่อกี้ข้างในก็ได้เจอท่านทวีสอดส่องแล้วค่ะได้เรียนแจ้งท่านไปแล้ว
ครอบครัวกังวลเรื่องความปลอดภัยต่อคือ
ของครอบครัวเหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะพี่คนเราเกิดมาทุกคนก็ต้องตาย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ได้
ในเรื่องของการชันสูตร กี่วันยังไงเจ้าหน้าที่เขาแจ้ง
เอาไว้ตรวจสอบ
ว่าจะมารับศพวันนั้นอะไรวันหรือ2 วันวันสองวัน แล้วเราจะดำเนินการจัดงานศพเลยไหมคะหรือว่าจะเก็บไว้ก่อน
จัดงานศพค่ะแต่ว่ายังไม่เผา
ในเรื่องของ อ๋อยังไม่เผา
ขอเก็บไว้ก่อน
อืม
อ๋อคือเก็บศพไว้จนกว่าเรื่องคดีเหรอคะหรือว่ายังไงแบบรอเรื่องคดีให้สิ้นสุดหรือว่า
ด้วย
ยังไม่ได้กำหนดเลยเนาะว่ากี่วันอะไร
ขออนุญาตคำถามสุดท้ายถ้าวันนี้อยากจะพูดกับทางพี่โจ้ในเรื่องของการเดินหน้าต่อสู้ให้กับเขาเราอยาก
พี่โจรู้อยู่แล้วค่ะว่าเราอะ รักเขาแล้วก็สู้เพื่อเขาเราเป็นห่วงเขามากที่สุด